สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดตู้ชื่นใจ ในวันนี้เป็นตอนที่ 2 ของรายการเปิดตู้ชื่นใจ ซึ่งเป็นรายการที่สำนักงานราชบัณฑิตยสภา จัดทำขึ้นเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับ ทั้งทางช่องราชบัณฑิตไทยชาแนลในเว็บไซต์ YouTube และในเพจของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาครับ หลังจากในตอนที่ 1 เราได้ทำความรู้จักกับตู้ชื่นใจ และความเป็นมาของตู้ชื่นใจกันไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมรายการก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าเอ๊ะชื่อรายการของเราเปิดตู้ชื่นใจนี้หมายถึงอะไร บางท่านที่ยังไม่ได้รับชมในตอนนี้ท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ ใน เว็บไซต์ใน channel ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา และในเพจของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาด้วย ในตอนที่แล้วครับ ท่านรองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภานะครับ ยังไม่ได้แนะนำท่านได้รู้จักนะครับ ไม่เป็นไรวันนี้ หลังจากท่านได้อยู่กับเรามาตั้งแต่เทปที่แล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันติภักดีคำนะครับ ท่านอยู่กับรายการมาตั้งแต่เทปที่แล้วที่มาเล่าให้ฟังถึง ความเป็นมาและความสำคัญของตู้ชื่นใจครับ ในตอนท้ายรายการอาจารย์ได้ พูดถึงประเด็น อย่างหนึ่งว่าใน การจัด ในโอกาสครบรอบนะครับอาจารย์
ครับ
100 ปีราชบัณฑิตยสภาที่จะมาถึงในปี
ครับ
2569 นะครับ สำนักงานราชบัณฑิตยสภาจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆ เกิดขึ้นมากมายเลย ส่วนหนึ่งก็คือการผลิตรายการที่เป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา
ครับ
ในวันนี้เราจะมาลงรายละเอียด
ครับ
นะครับ ถึงรายการที่เราจะผลิตกันว่า เราจะเตรียมองค์ความรู้ในด้านใดและรายการในรูปแบบใดบ้างที่จะมานำเสนอให้แก่ท่านผู้ชมรายการนะครับ
ครับ
ขอ ให้อาจารย์ได้ลองเล่าให้เราฟังครับ
สำหรับรายการที่เราจะ
ครับ
จัดขึ้นนะครับแล้วก็ทยอยนำออกอากาศในช่องทางของ
ครับ
สำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับที่ตอนนี้เราคิดกันเอาไว้นะครับก็จะเกี่ยวกับตู้ชื่นใจนี่แหละครับตู้ชื่นใจเป็นประเด็นหลักที่เราจะมาเปิดตู้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดตู้ในที่นี้เราจะมาเปิดตู้เปิดให้เห็นอะไรบ้าง นะครับสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของหนังสือ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรายการตู้ชื่นใจนะครับที่เราจะเปิดประเด็นกันเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็น เปิดตู้ชื่นใจหนังสือใหม่ราชบัณฑิตยสภา
อืม
นะครับ เปิดตู้ชื่นใจหนังสือใหม่ราชบัณฑิตยสภาเนี่ยเราก็จะอยากจะนำเสนอนะครับว่าหนังสือใหม่ๆที่สำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับได้ดำเนินการผลิตได้ดำเนินการจัดทำ
ครับ ครับ
ซึ่งผ่านกระบวนการในเรื่องของการประชุมของคณะกรรมการวิชาการ
ครับ
แล้วออกมาเป็นพจนานุกรมในแต่ละด้านเป็นศัพท์บัญญัติเป็นสารานุกรมอะไรต่างๆที่เรา ได้ดำเนินการแล้วก็พิมพ์ขึ้น นะฮะในช่วง ระหว่างนี้นะครับในช่วงใกล้ๆนี้
ครับ ครับ
มีเล่มไหนที่เป็นเล่มใหม่ๆออกมาบ้าง
ครับ
อาจจะย้อนก็คืออาจจะเริ่มเราจะมีตั้งแต่เล่มที่เพิ่งออกใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย
ครับครับ
นะอย่างตอนนี้จะมีเล่มใหม่ๆออกมาหลายเล่มเลยในช่วงนี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะนำเสนอเล่มที่เพิ่งพิมพ์เผยแพร่ด้วย
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเราอาจจะมีย้อนหลังไปในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ว่ามีเล่มอะไรใหม่ๆเพราะว่าในช่วงนี้เนื่องจากสถานการณ์ของโรคระบาดการ ไอ้ที่มีโรคระบาดอะไรต่างๆเนี่ยหลายท่านหลายคนอาจจะไม่ได้เห็นว่างานที่เป็นหนังสือใหม่ๆของสำนักงานราชบัณฑิตยสภานั้นมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะอาศัยช่องทางนี้แหละครับมาแนะนำนะครับให้
อืม
พวกเราได้รับรู้ได้รับทราบกันว่า
ครับ
หนังสือใหม่ๆนะครับของ สำนักงานราชบัณฑิตยสภานั้นมีหนังสืออะไรออกมาบ้างแต่ละเรื่องนั้นมีความน่ารู้น่าสนใจ
ครับ
มีความพูดง่ายๆว่าสามารถนำมาใช้เป็นการในการศึกษาอ้างอิงทางวิชาการเนี่ยอะไรได้บ้าง ในประเด็นไหนได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆรายการเปิดตู้ชื่นใจหนังสือใหม่ราชบัณฑิตยสภาจึงจะไม่ใช่แค่มาแนะนำว่ามีหนังสืออะไรใหม่
ครับ ครับ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือเราจะมาย่อยให้ฟังครับว่าในแต่ละเล่มเนี่ย
อ่า
มีเรื่องอะไรที่น่ารู้น่าสนใจในประเด็นไหนบ้าง
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เพื่อให้เราได้รู้นะครับว่า เล่มใหม่ๆมีอะไรเนื้อหาเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับเป็นการเผยแพร่ความรู้
ครับ
ที่เกิดขึ้นจากการทำงานของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาอันนั้นก็คือรายการ
ครับ รายการที่หนึ่งนะครับครับครับ
แรกรายการที่ 1 ครับ ส่วนรายการที่2เนี่ยนะครับก็คือเปิดตู้ชื่นใจ
ครับ
หนังสือดี100 ปี
ครับ
ราชบัณฑิตยสภา
ครับ
นะครับเราจะนำหนังสือที่ตีพิมพ์ขึ้นเนี่ยนะครับตั้งแต่ในช่วงที่ มีราชบัณฑิตยสภานะก็คือตั้งแต่100 ปีมาเนี้ยนะเราจะมีตั้งแต่
ตั้งแต่ 2469
2469ที่
ครับ
สถาปนาราชบัณฑิตยสภาขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 7นะครับมีการตีพิมพ์หนังสืออะไรบ้างหนังสือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีหนังสืออะไรที่เป็นหนังสือดี
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราก็จะเลือกคัดสรรหยิบยกมาแนะนำนะครับในช่วงหนังสือที่เราจะนำมาเผยแพร่นะครับไม่ใช่จะมีแค่หนังสือที่เริ่มพิมพ์ในปี
ครับ
2469 เป็นต้นมาเท่านั้นเราจะต่อเนื่องมานะครับจนกระทั่งในช่วงที่เป็นราชบัณฑิตยสถาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงในยุคปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นในช่วง100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีหนังสือ ดีๆอะไรบ้างที่ผลิตมาในช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะนำมาแนะนำเพื่อให้เราได้ร่วมเรียนรู้ได้สืบสานนะฮะได้ส่งต่อ
ครับ
นะครับในเรื่องของความรู้วิชาการนะฮะที่ผ่านการดำเนินการนะฮะผ่านการจัดพิมพ์ในนามของราชบัณฑิตยสภาเนี่ยสืบเนื่องมาจนถึงในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นรายการที่2
ครับ ครับ
ที่จะเป็นรายการที่จะทำให้เราได้รู้ว่าหนังสือของราชบัณฑิตยสภาเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นหนังสือดีๆ
ครับ
หลายเล่มหลายท่านอาจจะไม่เคยได้รู้จักนะครับแต่เราก็จะหยิบเรื่องเหล่านี้นะครับมาแนะนำ
ครับ
ให้พวกเราได้รู้ในส่วนตรงนี้กัน
ครับ
แล้วก็รายการที่3ครับก็คือรายการเรื่องของเกร็ดความรู้จากราชบัณฑิตยสภานะครับซึ่งเราก็จะได้
ครับ
นำเกร็ดความรู้เนี่ยนะครับจากการประชุมของกรรมการวิชาการก็ดีจากเกร็ดความรู้ที่ท่านราชบัณฑิตท่านภาคีสมาชิกได้ศึกษาค้นคว้านะครับนำมาเสนอโดยผ่านช่องทางนี้เหมือนกันเพื่อให้เราเห็นว่ากระบวนการทำงานเนี่ยนะครับในเรื่องของกว่าจะได้คำคำหนึ่งกว่าจะได้ศัพท์ศัพท์หนึ่งเรามีกระบวนการอย่างไรแล้วก็เกร็ดความรู้อะไรบ้างในเวลาที่เราพูดถึงศัพท์ศัพท์หนึ่งเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนื้อหาสาระที่มาที่ไปคืออะไร
ครับ
เพื่อให้เราได้เห็นแล้วก็ได้เข้าใจถึงกระบวนการในการทำงานด้วยอย่างหนึ่งให้เห็นด้วยว่าเราก็มีคณะกรรมการวิชาการเนี่ยนะครับ จำนวนมากนะครับในแต่ละ กองวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นกองธรรมศาสตร์และการเมือง กองวิทยาศาสตร์กองศิลปกรรมซึ่งแต่ละกองเนี่ยก็จะมีผลงานทางวิชาการซึ่งผลิตขึ้นโดยผ่านคณะกรรมการวิชาการซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้ท่านก็มาจากราชบัณฑิตภาคีสมาชิก
ครับ
และเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชา
ครับ
ที่เราได้เชิญมาให้ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ของท่านแล้วสำนักงานราชบัณฑิตยสภาก็นำมาจัดพิมพ์เผยแพร่ครับ
ครับ อ๋อครับ3รายการที่เราได้เตรียมการแล้วกำลังที่จะจัดทำเพื่อนำเสนอให้แก่ท่านผู้ชมรายการนะครับและเป็นของขวัญให้แก่ประชาชนชาวไทยนะครับเนื่องในโอกาสที่จะเข้าสู่ครบงานการฉลองครบ100ปีราชบัณฑิตยสภา
ครับ ครับ
ก็คือได้แก่รายการเปิดตู้ชื่นใจหนังสือใหม่ราชบัณฑิตยสภา
ครับ
ดังที่ท่านรองได้กล่าวไว้ว่าบางทีมีหนังสือออกใหม่ๆ
ครับ
หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ตามข่าวหรือว่าได้พลาดไปตอนนี้เราจะเอาหนังสือใหม่นั้นมาแนะนำ
ครับ มาแนะนำใช่ครับ
นะครับไม่ได้เพียงแต่ว่ามาเปิดหน้าปกให้ดู
ครับ
นะครับ เราจะมาพูดคุยกันว่ากระบวนการทำหนังสือ
ครับ
สิ่งที่อยู่ในหนังสือนะครับข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจในหนังสือใหม่ที่ผลิตนั้นคืออะไรบ้างนะครับก็เป็นรายการหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ ครับ ครับ
รายการเปิดตู้ชื่นใจหนังสือดี100ปีราชบัณฑิตยสภาซึ่งตรงนี้แหละเราจะเปิดตู้จริงๆนะ
ฮะ
เราก็จะได้เอากุญแจมาไขตู้ชื่นใจนี้นะครับแล้วก็จะได้คัดเลือก
ใช่ครับ ฮะ
หนังสือที่ อย่างที่ท่านว่านอกจากจะเป็นหนังสือที่จัดพิมพ์ตั้งแต่เมื่อครั้งเป็นราชบัณฑิตยสภาเมื่อปี 2469 และพิมพ์ต่อเนื่องและต่อเนื่องกันมานะครับจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ไม่ได้มีแต่เพียงหนังสือเก่ายุคนั้นอาจจะเป็นหนังสือที่พิมพ์ในสมัยราชบัณฑิตยสถาน
ครับ
นะครับซึ่งได้พิมพ์มาหลายปีแล้วหลายๆเล่มไม่ได้มีการพิมพ์ซ้ำ
ครับ ครับ
หลายๆเล่มอาจจะหายไปจากท้องตลาด
ครับ
แต่ว่ามีเนื้อหาที่น่าสนใจและหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบหรือหลายๆคนก็
อืม
ยังหาไม่ได้
ครับ
ตรงนี้เราก็จะได้เอามาพูดคุยกันเอามาย่อยข้อมูลย่อยความรู้นั้นนะครับเพื่อให้ผู้ที่ชมรายการได้
ครับ ครับ
รับองค์ความรู้นะครับที่อยู่ในหนังสือดังกล่าว
ครับ ครับ
แล้วอีกรายการหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆครับอาจารย์เกร็ดความรู้นะครับจากสำนักงานราชบัณฑิตยสภาดังที่ท่านว่าเรามีราชบัณฑิตภาคีสมาชิกกรรมการวิชาการจำนวนมากนะครับซึ่งท่านได้มาทำงานร่วมกับเราคณะกรรมการของเรานี่มีประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์กรรมการวิชาการ
จริงๆเบ็ดเสร็จเนี่ยเกือบ100ชุดนะครับเป็น
ครับ เกือบ 100ชุด
นะฮะ
ครับเรียกได้ว่าครอบคลุมในแทบทุกสาขาวิชาทั้งในทางด้านของกองธรรมศาสตร์และการเมืองวิทยาศาสตร์และศิลปกรรม
ครับ ครับ
เราก็จะได้เรียนเชิญท่านกรรมการวิชาการซึ่งบางท่านก็เป็นราชบัณฑิตและเป็นภาคีสมาชิกของเราด้วยมาพูดคุยกันถึงในเกร็ดความรู้ซึ่งอาจจะเป็นส่วนที่อยู่ในการทำงานของกรรมการวิชาการหรือเป็นเกร็ดความรู้เป็นองค์ความรู้ที่อยู่ในความเชี่ยวชาญของท่าน
ครับ ครับ
นะครับรายการทั้ง3รายการนี้เราจะได้จัดทำและนำเสนอให้ท่านผู้ชมรายการได้รับชมเป็นระยะระยะต่อเนื่องกันไปนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมรายการเปิดตู้ชื่นใจตอนนี้เพิ่งจะเป็นตอนที่2นะครับท่านสามารถที่จะกดติดตามเพจของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกดแจ้งเตือนนะครับในช่อง ราชบัณฑิตไทย Channel นะครับว่าเรามีคลิปนะครับมี ตอนใหม่ๆที่เป็นเนื้อหาองค์ความรู้ที่น่าสนใจอย่างไรมานำเสนอให้แก่ท่านจะได้ไม่พลาด
ครับ
การรับข้อมูลองค์ความรู้ที่สำคัญนะครับอย่างไรก็ดีท่านสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้นะครับไม่เพียงแต่รายการที่เรากำลังจะจัดทำและเผยแพร่ต่อไปใน อนาคตจริงๆแล้วเรามี การนำเสนอข้อมูลองค์ความรู้ในรูปแบบต่างๆที่ได้ลงไว้ในช่องของราชบัณฑิตไทยนะครับท่านสามารถจะติดตามชมย้อนหลังได้ในอีกหลายๆคลิปซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวครับในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันติภักดีคำท่านรองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภาครับขอขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สองตอนแรกเป็นการแนะนำรายการต่อไปนี้จะเป็นการนำเสนอข้อมูลองค์ความรู้ในแต่ละด้านตามที่ได้ แจ้งให้แก่ทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้น ไม่อยากให้แต่ละท่านนะครับได้พลาดรับชมรายการของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเลยก็ขอเชิญรับชมติดตามชมต่อไปในวันนี้นะครับก็จะขอลาท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ